โรงเรียนบ้านหนองบาง เป็นโรงเรียนตามโครงการพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตั้งอยู่ตำบลน้ำเกลี้ยง อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองบาง ได้มีการดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ และพันธกิจของโรงเรียน เพื่อมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งจัดการศึกษาตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีมาตรฐานสากลบนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม นำความรู้ ควบคู่เทคโนโลยี ชุมชนร่วมประสานบริหารอย่างมีประสิทธิภาพ สู่อาเซียน พันธกิจของโรงเรียน พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้คู่คุณธรรม ส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดีคนเก่ง มีความสุขบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารการจัดการศึกษา จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนใช้เทคโนโลยีในการศึกษาค้นคว้า และส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษในด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา วิชาการ และวิชาชีพ เป้าหมายหลักในการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองบาง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้รับการส่งเสริมให้เป็นคนดีมีความรู้คู่คุณธรรม ห่างไกลยาเสพติด มีหลักสูตรที่ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน เน้นการดำรงชีวิตโดยใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนได้รับการส่งเสริมให้เป็นคนดีคนเก่ง มีความสุข ชุมชนให้ความร่วมมือในการบริหารจัดการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนสามารถศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษได้รับการพัฒนาให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้น นักเรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และจัดหาสื่อและเทคโนโลยีให้เพียงพอต่อการใช้งาน โรงเรียนบ้านหนองบาง มีแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้แนวคิดที่เชื่อมั่นว่า การจัดการศึกษาที่มีคุณภาพนั้น ย่อมส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุข ความเจริญงอกงามในทุกด้าน และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และการส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนและหน่วยงานต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน อาทิ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ กรมปศุสัตว์ กรมส่งเสริมการเกษตร เป็นต้น การจัดการศึกษา มีการจัดการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีความเสมอภาค พัฒนาการเรียนการสอน โดยบูรณาการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีครูมืออาชีพร่วมพัฒนานักเรียน ด้านคุณภาพนักเรียน นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งโรงเรียนบ้านหนองบาง ได้มีการจัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่ตรงตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามค่านิยม สิบสอง ประการ มีการเตรียมความพร้อมของนักเรียนเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยมีปัจจัยที่เอื้อต่อความสำเร็จในการพัฒนาสถานศึกษาขั้นพื้นฐานสู่ประชาคมอาเซียนดังนี้ หนึ่ง ครูผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษามืออาชีพ และมีจำนวนเพียงพอ มีปัจจัยหลักความสำเร็จ สอง ลักษณะทางกายภาพของโรงเรียนได้มาตรฐาน สาม หลักสูตรเหมาะสมกับผู้เรียนและท้องถิ่น สี่ สื่ออุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ห้า แหล่งการเรียนรู้ของโรงเรียนหลากหลาย และ หก มีงบประมาณมุ่งเน้นผลงาน การพัฒนาหลักสูตรเป็นภารกิจหลักของโรงเรียน โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนได้มีการปรับปรุงและเพิ่มเติมรายวิชาหน้าที่พลเมืองเข้าในหลักสูตรสถานศึกษา ตามนโยบายเพื่อมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ และให้ผู้เรียนสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างเหมาะสมและมีความสุข นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ร่วมมือกับโรงเรียนขนาดเล็ก ของกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาแบบบูรณาการอำเภอน้ำเกลี้ยง จำนวน สิบสี่ โรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม และส่งเสริมทางด้านวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนขนาดเล็กร่วมกัน นอกจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษาแล้ว โรงเรียนบ้านหนองบาง ยังมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนและชุมชน โดยมีโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมโภชนาการและสุขอนามัยของเด็กและเยาวชน ได้แก่โครงการปลูกมะนาว เลี้ยงปลาดุกในท่อซีเมนต์ เลี้ยงปลาในนาข้าว เลี้ยงปลาในบ่อธรรมชาติ เพาะเห็ดนางฟ้า ปลูกมะละกอ เลี้ยงไก่ไข่เป็นต้น จากความมุ่งมั่นของคณะครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชนตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษา ควบคู่ไปกับการสร้างคุณภาพชีวิตให้แก่นักเรียน ส่งผลให้นักเรียนสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม และที่สำคัญ ยังมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในการสอบโอเน็ตของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศจำนวน หก วิชา